แก แกคิดว่าตัวเองโง่ ไม่มีใครในโลกนี้สมควรถูกด่าว่าโง่เว้ย ถ้าแกพยายามอะตอนม สี่ ใช่ไหม เราเคยคิดว่าตัวเองเก่งไม่พอ ไม่กล้าทำตามความฝัน จนตอนนี้เราอยู่ปีสี่คณะแพทย์รามาครอบครัวบริหาร เรากำลังทำ template Notion ค่ะ อยากให้คนที่ใช้เนี่ย เรียนเก่งขึ้น ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็มีเป้าหมายมากขึ้น มาเข้าเรื่อง ก็คือตอนม สี่ ใช่ปะแบบมันมีเกณฑ์ที่ในการยื่นพอร์ตเข้าแพทย์เนาะ เราอยากเข้าหลายๆรอบแบบจะได้เพิ่มโอกาสในการติด คือมันมีเกณฑ์ว่าแบบต้องได้แบบคณิตรวมกันได้มากกว่า สามจุดห้า วิทย์แต่ละวิทย์ต้องได้มากกว่า สามจุดห้า เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นนะเปิดมาปึ้ง ตอนม สี่ ได้สามวิชาเลขวิชาหนึ่งวิชาคณิตเพิ่ม ก็คือตอนนั้นนะแบบเครียดมากคืออ่ะชีวิตจบละแน่เลยแบบด้วยความคิดตอนเด็กแค่ม สี่อะเนาะแบบมันคิดถึงแค่นั้นนะคิดถึงแค่แบบจะต้องติดมหาลัยอะไรเงี้ยแต่จริงๆในชีวิตมันมีมากกว่านั้นมากๆอ่ะกลับมาที่ม สี่ ใช่ปะก็แบบรู้สึก fail นอย down แล้วก็แบบคิดว่าเออหรือว่าแบบเราโง่โง่เกินไปที่จะเข้าคณะนี้เขาคงตั้งเกณฑ์มาเพื่อที่จะคัดคนที่แบบ top top จริงๆซึ่งแบบในตลอดชีวิตการเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่โดดเด่นอะไรแบบก็มีเราก็มีความเชื่อว่าเออคนที่แบบจะสอบติดคณะเนี้ยมันต้องแบบสุดยอดแบบ top อะไรเงี้ยจนทำให้เรารู้สึกว่าเออเราแบบไม่กล้าที่จะทำตามความฝันเวลามีคนมาถามก็อยากเข้าคณะอะไรหรอเฟิร์นก็จะตอบว่าอืมก็คณะแบบ feel feel สายสุขภาพแบบเราก็จะไม่ได้ตอบเต็มคำว่าฉันอยากเป็นแพทย์อยากเข้าคณะแพทย์อะไรเงี้ยคือหรือคือเราอายด้วยว่าเราพูดไปอ่ะแล้วเราจะทำไม่ได้เว้ยไม่รู้ว่าใครเคยแบบมีความคิดแบบนี้เหมือนเราไหมก็ fail ใช่ไหมตอนนั้นแล้วพอมาตอนม ห้าจะมีการสอบแบบสอวนใช่ไหมเชื่อว่าหลายคนที่แบบอยู่ในสายวิทย์ก็จะแบบอยากแข่งกันสอบเพราะว่ามันมีโควต้าในการเข้าแพทย์ track โอลิมปิกแล้วก็ถ้ามีมันก็จะดูแบบโปรไฟล์ดีแล้วก็อาจจะแบบเป็นตัวการันตีว่าเออเราน่าจะแบบ handle กับเนื้อหาแพทย์ได้นะถ้าเราเข้าไปถ้าเราติดสอวนชีวะอะไรเงี้ยซึ่งอ่ะเตรียมตัวไปไม่ติดอืมก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่แบบเศร้าแทบจะเศร้าที่สุดเลยในช่วงมปลายคือรู้สึก fail อีกรอบแล้วก็แบบเดาตัวเองอีกรอบว่าเออสรุปคือแบบเราไหวไหมวะไหวไหมแบบอืมเราแบบเราจะสอบติดไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกทำให้รู้สึกน้อยพอสมควรตอนมหกมันก็จะมีการสอบ แซท บี แมท สำหรับคนที่อยากเข้ารอบพอร์ตใช่ปะเราก็อ่ะฮึบอีกรอบวะเออเอาวะพยายามอีกรอบแล้วแบบเราก็คืออ่านเยอะมากแบบแบบวันละอย่างต่ำแปดชั่วโมงอะคือเราเราเข้าหมอเรายังไม่ได้อ่านแบบเยอะขนาดนี้ทุกวันเลยอะทุกคนเราแบบพุ่งชนพร้อมพุ่งชนจนมันแบบจนมันถึง limit อะจนเรารู้สึกว่าแบบเออแบบร่างกายเราแบบไม่ไหวแล้วก็แบบจิตใจคือแบบ คือเราก็พยายามทุกวันนะ แต่เราก็แบบไม่เคยรู้สึกภูมิใจหรือรู้สึกว่าแบบเราควรที่จะได้รับ reward ในแต่แต่ในแต่ละวัน คือเราทำมันจนแบบ เหมือนกลายเป็นซอมบี้อะ ครั้งหนึ่งแบบเราแบบ ไปเรียนเต้นใช่ไหมแล้วครูบอกว่าทำไมเฟิร์นแบบเหมือนซอมบี้เลยแบบ ไม่มีชีวิตชีวาไม่มีแรงทำอะไรเลยหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรากลับมาคิดว่าแบบ ทุกๆวันที่เราตื่นมามีเป้าหมายไม่ว่ามันจะเป็นการทำอะไรก็ตามไม่ใช่เรื่องเรียนก็ได้อะแบบแค่เรามีเป้าหมายเราอยากทำสิ่งนั้นในทุกวันเล็กๆทุกวันอะมันมีความหมายมากๆแล้วเว้ยแล้วแบบเราควรที่จะภูมิใจในก้าวเล็กๆเหล่านั้นไม่ใช่เอาแต่ไปพึ่งหวังว่าแบบ เราจะต้องชนะเราจะต้องได้เราจะต้องติดนะ คือถ้าแบบ เราแบบไม่แบบ appreciate ในความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวันอะมันจะทำให้เราแบบ กลายเป็นซอมบี้จริงๆแล้ว สุดท้ายอะหลายๆอย่างมันก็ควบคุมไม่ได้แล้วแบบถ้าสมมติว่าเราทุ่มทุกอย่างขนาดนั้นไม่มีความสุขเลยในการเดินทางสมมติอาจจะเป็นการสอบเข้าครั้งนั้นแล้วเราแบบไม่ติดอะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบแตกสลายสำหรับเรามาก เพราะว่าเราแบบมัวแต่หวังกับผลลัพธ์ตรงนั้น โดยเราไม่ได้ appreciate ตัวเราเลยที่แบบแค่เราพยายามในทุกวันมันก็เก่งมากแล้ว เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบบที่กำลังอยากที่จะทำอะไรอยู่แล้วแบบมีเป้าหมาย แล้วก็กำลังแบบกดดันตัวเองหรือคิดว่าตัวเองเก่งไม่พอให้เราคิดว่าแค่เราแบบอยากที่จะทำคิดที่จะมีความฝันอะแค่เนี้ยมันก็เก่งมากๆแล้ว แล้วก็ อย่าให้แบบ ความคิดที่ว่าแบบ เราดีไม่พอเราเก่งไม่พออะมาแบบ เป็นตัวตัดสินเราว่าเราทำสิ่งนั้นไม่ได้ คือเรายังไม่รู้เลยว่าเรามีพลังแล้วก็ มี อำนาจมากพอที่จะทำสิ่งนั้นเว้ย เวลาเรามีความคิดลบๆเข้ามา เช่นแบบเหมือนในเรื่อง Inside Out ใช่ไหม ที่มันจะมีแบบ anxiety sadness เข้ามา เรา มีสิทธิ์ที่จะควบคุมความรู้สึกของเรา ความรู้สึกบางอย่างมันสามารถเข้ามาแล้วก็ออกไปได้เว้ย ถ้ามันมีความรู้สึกลบๆเข้ามา ให้เราผลักตัวนั้นออกไป บอกให้มันไปนั่ง มึงไปนั่งนิ่งๆตรงนั้นนะ อย่ามายุ่งกับความพยายามและความฝันของเรา บอกมันเลย อืม แล้วก็อยากให้ลองคิดว่าแบบ ในชีวิตเราที่เราแบบได้อะไรบางอย่างมา เราก็คงเคยคิดว่าเราอะคงแบบไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้หรอก แต่เป็นไงล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในจุดนี้แล้วก็ทำสิ่งนี้ได้ ตัวเราในวัยสิบขวบ วัยสามขวบ วัยที่ยังอยู่ในท้องแม่ ก็คงภูมิใจที่ เราทำสิ่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นทำไมเราจะทำสิ่งนี้ที่เราจะทำต่อไปไม่ได้ล่ะ จริงไหม ให้เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเราคิดลบๆว่าเราโง่เราทำไม่ได้ เราจะกลายเป็นคนที่ทำ ในสิ่งที่วนเวียนอยู่กับสิ่งนั้น แต่ถ้าเราคิดในทุกวันว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันมีความหมายกับเราและเราสามารถทำได้อะเชื่อว่าวันหนึ่งอะมันจะเป็นจริง ถ้าแกคิดว่าแกกาก อย่าลืมว่าแกคือกากเพชร ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ขอฝาก Academic Life OS Template Notion ที่ช่วยด้านเทคนิคการเรียนจัดการชีวิต แล้วก็ทำตามเป้าหมายอย่างมีความสุขมากขึ้น ที่ลิงก์ด้านล่างเลย ใครมีคำถามหรืออยากทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เลย บ๊ายบาย